จัดมา แน่นอนอยู่แล้ว ที่ฉันบอกนายที่รางวัลได้ ยังแสบอยู่เหรอ ไม่ อีกอันหนึ่งนะ อย่าแอบดูนายหลับนะ ฉันบอก พวกเราไม่ใช่เพื่อนซี้เลยแม้แต่นิดเดียว และระวังหลังให้ไหมล่ะ ใช่ ฉันจำได้ ให้ระวังหลัง หลายหลังเลย เข้าใจ นี่ฮะคนเดิมเลย ลองคนเก่า เอาละให้จับคู่ใคร สนับสนุนโดยเอสโคลาซาสีลองเลย ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคนจะไม่เหมือนเดิม แม่ประชุมได้ทั้งๆที่อยู่บ้าน แม่ไม่ได้ขาดสอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป มิวแม่ตามไปเก็บผ้า เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลาย อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง เพื่อให้อนาคต
เอาละครับผมตอนนี้นะฮะ คุณเห็นว่ามันอาจจะมีไอไอตอนที่มันมืดหน่อยนะครับผมก็ผมก็ขอโทษนะอ่ะเป็นเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันจะปิด นะครับผมซึ่งผมอันนี้ก็จะเป็นคลิป ล่าสุดที่ผมลงแล้วนะเพราะว่าผมขี้เกียจลงคลิปอะบ๊ายบายฮะพรุ่งนี้ก็จะไปโรงเรียนบ๊ายบาย